บอลทองคำปีนี้ไม่ค่อยมีคนสนใจฮะ เพราะว่ารู้ว่ามีพลังของความดังพลังของการเมืองนำอิทธิพลของแต่ละประเทศเข้ามาผสมมั่วไปหมด แต่คนที่แหมคนอิจฉาเยอะสุด ไม่ใช่คนที่ได้บอลทองคำรอดรี่กระทิงสกัด มิใช่วินนี่ปีกพลิ้ว not Jude พลังสิงโต แต่เป็นแมตต์ ฮัมเมลส์กองหลังที่ได้อันดับ 29 เพราะเขามากับ ก็ดูนี่สิฮะ นิโคล่า คาวานิส นางแบบวัย 25 ทั้งหมดพิสูจน์ว่า ศิลปะที่ดีที่สุดก็คือรูปของคนใกล้ตัว สมบัติที่เลอค่าที่สุดก็คือคู่ชีวิต คุณไม่สามารถจูบสัมผัสกับวัตถุราคาแพงเหมือนกับคู่ชีวิตที่หน้าตาดีหุ่นดีนิสัยดีได้ พี่น้องนิโคล่าคนนี้แหละฮะ เธอสูง 175 เซนหนัก 56 กิโลก็ ผู้หญิงเนี่ยจะสวยก็นำส่วนสูงแล้วก็ลบกับ 110 ขึ้นไปนะ ดังนั้นถ้า 160 เซนก็ไม่ควรหนักเกิน 50 ซึ่งโชว์นี้แชมป์จะบอกความลับให้สาวๆที่อยากหุ่นแซ่บแบบนี้ หรืออยากจะผอมยิ่งกว่านี้อีก โดยสามารถทานอะไรก็ได้ และเมื่อทำแล้วจะสวยขึ้นรวยขึ้น เพราะวันนี้เราเริ่มรู้แล้วว่าฝุ่นที่เยอะ น้ำที่ท่วม บัฟเฟ่ที่ทำให้คนป่วยและก็ตายเร็วขึ้น ทุกอย่างมาจากการทานเนื้อสัตว์